สวัสดีครับ FC ผู้รักสุขภาพทุกท่านนะครับ เป็นไหมครับบางครั้งอายุมากขึ้น เริ่มคิดช้าอะไรช้านะครับ นั่นคือร่างกายเราเริ่มขาดสารอาหารบางอย่าง ในระบบความคิดความจำของคนเรานั้น มีสิ่งสำคัญอยู่ในระบบสมอง สิ่งที่เสริมความจำคือ DHA ซึ่งมีเยอะหรือมีจำนวนมาก พบเป็นจำนวนมาก อยู่ที่น้ำมันปลานะครับ น้ำมันปลาจากน้ำทะเลลึกนะครับ จะพบ DHA แล้วก็ EPA แล้วก็สารสำคัญหลายอย่างนะครับ อยู่ในนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนในเรื่องของ ความคิดความอ่านที่ คิดเร็วทำเร็วนะครับ รู้สึกไม่เพลียไม่อ่อนล้านะครับ ก็คือสารโคลีนนะครับ อันนี้มีผลงานวิจัยทางการแพทย์นะครับ ถ้าหากอยากทราบว่าสารโคลีนนั้นมีส่วนสำคัญต่อสมองอย่างไร เราก็จะพิมพ์คำว่าโคลีนนะครับ เข้าไปใน Google นะครับ ก็จะให้คำตอบมานะว่าโคลีนเนี่ยคือสารสื่อประสาท ในระบบสมองทำให้คิดเร็วทำเร็ว ถ้าหากว่าอายุเริ่มมากขึ้น ระบบการคิดการทำเริ่มช้าขึ้น เราจำเป็นต้องทานอาหารเสริมเข้าไปนะครับสำหรับท่านที่ยังต้องการทำงานอยู่ และอีกกล่องข้างๆกันก็คือโฟลิกนะครับ โฟลิกก็คือสารที่สำคัญต่อ การสร้างเม็ดเลือดระบบเลือดของเรา หากเราอายุมากขึ้น หรือว่าบางท่านมีโรคประจำตัวการเป็นเลือดจาง ซึ่งก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็จะพบได้นะครับ ท่านที่ ไม่สบายบ่อยนะมีโรคประจำตัวนะหรืออายุมากขึ้นก็จะพบว่าตัวเองเลือดจางนะครับ เมื่อเลือดจางแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดีปัญหาเยอะนะครับ ถ้าใครเริ่มร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ เป็นหลายอย่างนะครับ ก็ให้เริ่มด้วย การบำรุงเลือดคือ ตัวกล่องกระปุกเล็กๆนะครับ ในกระปุกเล็กๆซึ่งข้างอยู่ข้างกล่องนั้นก็ บรรจุ วิตามินบำรุงเลือดอยู่ 60 แคปซูลนะครับ การทานก็คือทานเช้าเย็นนะครับ ส่วนที่เป็นกล่องเขียนว่าโคลินบีตัวนี้คือตัวบำรุงสมองนะครับ ตัวบำรุงสมองบำรุงผิวพรรณนะครับ ตัวนี้ ก็ จะทำให้ทานคู่กันแล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพบางส่วนก็จบไปนะครับ ก็คือโดยเฉพาะในเรื่องของ การ คิดช้าทำช้า หรือความไม่สบายเล็กๆน้อยๆในร่างกายนะครับ ทานชุดนี้ อาการของท่านก็จะดีขึ้นนะครับ เห็นผลเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่อาการเพิ่งเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีอาการคิดช้าทำช้า อยากจะบำรุงร่างกายก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของเป็นวิตามินที่ใช้บำรุงร่างกายบำรุงสมองนะครับ ก็ ในชุดนี้ก็จะมีอยู่2กล่องนะครับผม ก็จะเป็นโคลินบีอยู่ 1 กล่องกับ ตัว นูตริก โฟริกตัวนี้ 1 กระปุกรวมเป็น 2 ชิ้นนะครับ ก็ทานได้ 1 เดือนครับ ราคาอยู่ที่2ชิ้นนี้ 460 บาทนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ ตรงนี้ฟรีค่าส่ง ก็ท่านที่มีปัญหาเลือดจาง หรือเริ่มคิดช้าทำช้าอยากจะดูแลสุขภาพก็ แจ้ง ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย หรือท่านจะเลือกเมมไว้ที่เบอร์ 0918591458 ไลน์ก็จะเด้งขึ้นหรือจะโทรหาก็ได้นะครับ โดย ทางแอดมินก็จะรับโทรศัพท์ แล้วก็ตอบคำถามของท่านไปนะครับ ว่าแต่ท่านจะสะดวกแบบไหน สะดวกแบบคุยด้วยตัวเอง หรือว่าสะดวกเป็นไลน์สั่งสินค้า หรือเมมใต้คลิป YouTube ก็อาจจะขึ้นมาที่แอดมินเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้สุขภาพดีเป็นของ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ